ได้เวลาชี้เป้าเจ้าเด็ดดีๆพาล่องใต้ไปที่เมืองนราธิวาสนะคะเพื่อไปชิมขนมจีนปักษ์ใต้ขนานแท้เลยคุณผู้ชมคะในราคาสบายกระเป๋าด้วยนะท่ามกลางบรรยากาศร้านแบบสบายๆนะไปดูกันสักหน่อยค่ะว่าจะอร่อยขนาดไหน มาแล้วนี่เลยนะคะดีดี้พามาอยู่ที่ร้านสามสามหกกันเองร้านขนมจีนนะคะที่มาพร้อมกับบรรยากาศเย็นสบายร่มรื่นเพราะว่าตั้งโต๊ะทานอาหารเอาไว้สวนข้างบ้านนะคะสามารถเลือกนั่งทานแบบกันเองตามชื่อร้านได้เลยค่ะทั้งหมดนี้เป็นแนวคิดของคุณรอกายะบินบุละเจ้าของร้านนะคะบอกว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนได้นั่งรับประทานอาหารอยู่ในบ้านตัวเองแถมยังนั่งมองเครื่องบินขึ้นลงไปด้วยเพราะอะไรคุณผู้ชมเพราะว่าร้านนี้เนี่ยอยู่ห่างจากประตูสนามบินบ้านทอนเพียงหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นนะคะโดยที่ร้านเนี่ยเขาก็มีเส้นขนมจีนให้เลือกสองเส้นสองขนาดนะคะหรือที่เรียกว่าขนมจีนละแซ ละแซหรือละแสก็ได้นะคะคืออะไรก็คือซูชิขนมจีนปักษ์ใต้เส้นมันจะใหญ่ๆนะคะแล้วก็ม้วนๆกลมๆแบบนี้นะคะ ส่วนน้ำแกงคุณผู้ชมมาดูมีอะไรบ้างมีแกงเขียวหวานนะคะมีน้ำยากะทิใต้ มีน้ำยากะทิโบราณและที่สำคัญเนี่ยต้องมีนี่แกงไตปลาเนี่ยไม่มีไม่ได้นะคะต้องมีนะคะขายจานละสี่สิบบาทนะคะโอ้โหนี่นะเข้มข้นแบบนี้เลยนะ ส่วนจุดขายที่ลูกค้าพากันกดไลค์ให้ก็คือนี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะสารพัดผักค่ะที่มีให้เลือกนะคะเยอะแยะมากมายค่ะรับประทานกับขนมจีนนะคะนี่มีสตอด้วยสายบัวถั่วฝักยาวมะเขือลายมะเขือม่วงแตงกวามะระขี้นกนี่แค่ส่วนน้อยนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมีมากกว่านี้จนได้ชื่อว่ายกสวนผักมาไว้ที่ร้านขนมจีนเลยก็ว่าได้ค่ะ ทีนี้คุณรอกายะนี่นะคะบอกด้วยนะคะว่าเปิดร้านนี้มานานหนึ่งปีที่ผ่านมาผลตอบรับดีจริงๆค่ะตอนนี้มีรายได้เข้ากระเป๋ามากกว่า ห้าพัน บาทต่อวันโอ้โหเห็นแบบนี้แจกพิกัดกันเลยดีกว่านะคะพิกัดร้านสามสามหกกันเองค่ะอยู่เลยหน้าประตูสนามบินบ้านทอนหนึ่งร้อยเมตรนะคะเปิดวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์นะคะคุณผู้ชมนะหยุดทุกวันเสาร์ค่ะขายกันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงยาวไปจนถึง ห้าโมงเย็นก็หมดเกลี้ยงแล้วล่ะค่ะถ้าใครมีโอกาสไปที่นราธิวาสก็อย่าลืมไปปักหมุดอุดหนุนกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ